เสียงสวดมนต์ดังคลอไปกับดนตรี น้ำและอาหารถูกถวายเป็นเครื่องบูชาแก่รูปปั้นที่ตั้งอยู่ณวัดเล็กๆแห่งนี้ นี่คือโคโรนาเทวี เทพเจ้าแห่งเชื้อไวรัสโควิด-19 ท่ามกลางการระบาดระลอก2ในอินเดีย ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไม่ต่ำกว่าวันละ 3,000 ราย นักบวชชาวอินดูที่อาศัยอยู่ในเมืองโคอิมบาโตรัฐทมิฬนาดู ตัดสินใจสร้างเทวรูปขึ้น ด้วยความหวังว่าหากบูชาโคโรนาเทวีแล้ว วิกฤตที่เผชิญอยู่ก็จะผ่อนหนักเป็นเบา
ஒவ்வொரு தெய்வங்களுக்கும் ஒவ்வொரு விதமான தொழில் இருக்கிற மாதிரி இருக்குங்க. இப்ப பிரம்மன்னா படைத்தல், விஷ்ணுனா காத்தல், ருத்ரன்னா அழித்தல். அது மாதிரி இப்ப இந்த நோயினுடைய தாக்கம் அதிகமா வந்து அந்த virus, corona virus தான் எல்லாமே சொல்றாங்க. அதனுடைய தாக்கம் குறைக்கிறதுக்காக நம்ம அந்த தெய்வீட்டு வழிபாடு நாங்க தினமும் செய்யறோம்.
ศาสนาฮินดูมีเทพเจ้ามากกว่าล้านองค์ เทพเจ้าเหล่านี้เป็นตัวแทนของสรรพสิ่งตั้งแต่ดิน น้ำ ลม ไฟ ไปจนถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างความรู้ ชาวฮินดูเชื่อว่าทุกสิ่งมีจุดกำเนิด และทุกสิ่งควรได้รับการเคารพนับถือ ในการระบาดที่ผ่านมา เมืองโคอิมบาโตก็เคยบูชาเทพเจ้าโรคอื่นๆ ฉะนั้นแล้วเมื่อโควิด-19 อุบัติขึ้น ไวรัสย่อมต้องมีที่มา และต้องได้รับการบูชาไม่ต่างกันวิกฤตล่าสุดสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตเปราะบางเพียงใด และในห้วงเวลาที่ไม่มั่นคงที่สุด มนุษย์ย่อมต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในบางวัฒนธรรมที่มีเทพแห่งความตาย นี่คือเวลาเหมาะที่สุดในการระลึกถึง โครงกระดูกของหญิงสาวผมยาวในชุดเสื้อผ้าหรูหรา คือซานตามอเต เทพแห่งความตายในความเชื่อของชาวแอสเท็ก แม้ปัจจุบันเม็กซิโกจะรับเอาศาสนาคริสต์มาเป็นศาสนาหลัก แต่ความเชื่อนี้ยังคงอยู่เดิมซานตามอเตถูกบูชาในช่วงวันฮาโลวีน แต่เมื่อความตายจากโควิดปรากฏไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ชาวเม็กซิโกมากมายร่วมกันภาวนาให้ทุกอย่างดีขึ้น ขณะที่ผู้คนบางส่วนเชื่อว่าพลังของการสวดอ้อนวอนจะให้พร สำหรับพุทธศาสนา ความตายและการป่วยไข้คือสัจธรรม ไม่มีใครหนีเกิดแก่เจ็บตายพ้น และพระที่วัดญี่ปุ่นแห่งนี้มองว่าโควิด-19 กำลังมอบบทเรียนอันยิ่งใหญ่
これは人間はですね、生まれて、そして誰もが死を迎えるわけですね。その中において、仏教においては、人生の中では生老病死という、4つの大きなですね、苦しみを抱えながらこう人生を過ごすといいますかね、そういう中にあります。そして仏教の教えとしましてはですね、この現実をですね、こう正しく受け止めるっていうことが大事なことです。
ก่อนวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้า ผู้คนเคยเข้าใจว่าโรคระบาดหรือความเจ็บป่วย เกิดจากปัจจัยภายนอกอย่างความโกรธเกรี้ยวของเทพเจ้า ไปจนถึงการถูกสิงสู่จากวิญญาณร้าย ศาสนาไม่เพียงปลอบประโลม หากยังทำหน้าที่ขจัดปัดเป่าอาการป่วยให้หมดไป วันนี้แม้มนุษย์ทราบดีว่าต้นเหตุของโควิด-19 มาจากไวรัสตัวจิ๋ว แต่หลายคนยังคงหันหน้าเข้าหาที่พึ่งทางใจ รายงานจาก Pew Research 3 ใน 10 ของคนอเมริกันระบุว่าโควิดช่วยให้ศรัทธาที่พวกเขามีต่อศาสนาแข็งแกร่งขึ้น ขณะเดียวกัน 1 ใน 3 ก็มองว่าโรคระบาดคือบททดสอบจากพระเจ้า จำนวนนี้แตกต่างกันไปตามสังคม และการสำรวจพบว่าในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา อัตราการเคร่งศาสนาจะยิ่งสูงกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว โรคระบาดไม่ต่างจากสงครามหรือภัยธรรมชาติ ภายใต้สถานการณ์ไม่มั่นคง จำนวนผู้ศรัทธาเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ วัดได้จากสถิติการค้นหาคำว่าพระเจ้าหรือการสวดภาวนา ผ่านการเก็บข้อมูลของ Google ต้นปี 2020 ระลอกแรกของโควิด คือช่วงเวลาที่การค้นหาคำที่เกี่ยวข้องกับศรัทธาสูงเป็นประวัติการณ์ ในทางสังคม ผู้คนใช้ศาสนาเพื่อพึ่งพากัน ศาสนสถานกลายมาเป็นสถานที่พักพิงให้ความช่วยเหลือ ส่วนในทางจิตวิทยา ศรัทธาช่วยคลายทุกข์
U svakom slučaju vera bi trebala da predstavlja neku vrstu životnog oslonca. A da kažem, najkritičniji moment u životu svakog čovjeka jeste svakako smrt, odnosno smrt drage osobe ili susret sa izvjesnom sopstvenom smrću. Ali vera u principu i treba da da odgovor prvenstveno na to pitanje. Tako da mislim da je ljudima koji su ocrkovljeni, koji su duboko u veri, u svakom slučaju lakše i da prihvate i da na neki način pronađu utjehu i neko smirenje čak i u takvim situacijama.
กระนั้นศรัทธาที่มากเกินไปก็เสมือนดาบสองคม ตัวอย่างชัดที่สุดขณะนี้กำลังเกิดขึ้นที่อินเดีย เมื่อการรวมกลุ่มทำพิธีกรรมในแม่น้ำคงคากลายมาเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ ในตอนนั้นมีเสียงของความไม่มั่นใจจากประชาชน แต่ด้วยแรงศรัทธาหลายคนเชื่อว่าพรอันศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องพวกเขา
नहीं, अगर सरकार को ऐसा लग रहा था तो इसको नहीं होना देना।
तो है, बट क्या है कि ये जो अपना कंट्री है, ये हिंदू रिलीजियस कंट्री है। ये यहाँ की मेजोरिटी है वो हिंदुओं की है। अब सरकार को भी एक श्रद्धा के आगे, एक धर्म के आगे थोड़ा सा लचीलापन दिखाना पड़ता है।
อินเดียไม่ใช่ประเทศเดียวที่เผชิญกับการระบาดระลอกใหม่จากศาสนา วิกฤตนี้ยังเกิดขึ้นกับเกาหลีใต้ เนปาล มาเลเซีย และอินโดนีเซีย แรงศรัทธาที่มากเกินยังส่งผลกระทบต่อการป้องกัน เมื่อบรรดาผู้นำศาสนาจำนวนหนึ่ง เผยแพร่ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับวัคซีน ตั้งแต่วัคซีนไม่ใช่ฮาลาลตามหลักอิสลาม วัคซีนประกอบด้วยเลือดวัวซึ่งผิดหลักฮินดู ไปจนถึงวัคซีนจะทำให้คนที่ถูกฉีด กลายเป็นคนรักเพศเดียวกัน ทฤษฎีสมคบคิดเหล่านี้ดูไม่น่าเชื่อเมื่อออกจากปากคนทั่วไป แต่เมื่อมาจากผู้นำทางศาสนากลับมีคนรับฟัง หลายประเทศต่อสู้กับความเชื่อด้วยความเชื่อ เพราะสำหรับหลายคน นี่คือเครื่องมือโน้มน้าวที่ดีที่สุด จากอาร์ชบิชอปถึงดาไลลามะ บุคคลอันเป็นศูนย์รวมจิตใจออกมาสนับสนุนให้ผู้คนเข้ารับวัคซีน
I think a lot of people listen to imams more so than they listen to doctors, particularly some of the elderly population. They go to, I mean, pre-COVID, they would go to the imam, they would go for Friday prayers, some go for regular five prayers. And obviously because it was becoming, some of it was to do with religion, being that it's not halal, it doesn't, and the fact that it might contain alcohol, I think they wanted that reassurance from the imams. So it's good that a lot of imams have got involved and said, no, it's absolutely fine.
ศรัทธานำมาซึ่งความหวัง ขณะเดียวกันศรัทธาที่มากไปก็ก่อปัญหา แต่ในฐานะมนุษย์ ร่างกายที่แข็งแรงไม่เพียงพอขจัดโรค หากยังต้องพึ่งพาจิตใจอันแข็งแกร่งด้วย ท่ามกลางการระบาดใหญ่ที่สุดในรอบ100 ปี โลกกำลังเรียนรู้และปรับตัว ไม่มีสูตรสำเร็จในการต่อสู้กับโควิด-19 วันนี้ทั้งศาสนาและวิทยาศาสตร์ต้องร่วมมือกันขจัดวิกฤต